ตัวนี้ครับที่เอาไปใช้เป็นยาแก้ไอ สวัสดีครับ พบกับลุงหนวดสรรพยาอีกครั้ง ในรายการ108,009สมุนไพรไทยครับวันนี้ ลุงหนวดก็มานั่งเหงื่อซกอยู่กลางป่าคนเดียวเหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้เรา อยู่ในหุบเขานะครับตอนนี้ไม่ได้อยู่บนเขาแล้วอยู่ในหุบเขา ก็ ลมไม่มีนะครับสัญญาณโทรศัพท์ไม่มี ก็จะพาไป ชื่นชมเรียนรู้ สมุนไพรอีกตัวหนึ่งเหมือนกับทุกครั้งนั่นแหละครับที่เปิดกล้องมาก็ ต้องมีการ สัมภาษณ์ต้นไม้นะครับ คุยคนเดียวพูดคนเดียว ถ้าใครไม่รู้เขาก็หาว่าบ้านะ แต่ไม่เป็นไรครับเรามาเรียนรู้กัน อยู่ในป่าเหนื่อยหน่อยก็ทนเอา เพราะว่า เราอยากได้ความรู้เราอยากรู้จักเขาเราก็ต้องมาหาเขานะ ก็ สมุนไพรตัวนี้นะครับประโยชน์เยอะนะประโยชน์เยอะชาวบ้านเขาใช้ประโยชน์กันเยอะ ตัวนี้แต่เดิมนี่ก็เป็น ทับวัวทับควายของชาวบ้านเขา ทับวัวทับควายก็คือที่ชาวบ้านเขาไล่วัวไล่ควายขึ้นมาเลี้ยงอยู่บนป่าในช่วงหน้าฝนนะครับที่ ใน พื้นที่ของเขามันก็จะมี ปลูกข้าวปลูกอะไรกันใช่ไหมเขาก็ไม่มีที่เลี้ยงเขาไล่ขึ้นมาเลี้ยงบนเขานี่แหละครับวันนี้เจอแล้วนะครับ แดงแปะแดงแป๊ดเลย หลายคนก็เห็นต้นนี้แล้วก็คงจะรู้จักนะครับชื่อเขาก็คือ มุยแดง หรือมะคังแดงนะครับมะคังแดง เรียกมะคังอันนี้คือใบเขานะครับลำต้นเขาออกแดงๆนะครับมีหนามด้วยนะครับ ถ้าต้นเล็กๆหนามจะเยอะแต่ถ้าต้นใหญ่อย่างนี้แล้วมัน ก็หนามก็โดนลูบออกด้วยมีด ครับ ก็ต้นสูงใหญ่นะ นี่น่าได้ 7-8 เมตรหรือ10 เมตรได้นะครับต้นนี้ ความสูงของเขา ให้ดูนะครับ มะคังแดงนี่ มีชื่อวิทยาศาสตร์ว่า Gardenia erythroclada นะครับ แล้วก็อยู่ในวง Rubiaceae นี่วงมะคังวงหนามแท่งนั่นแหละครับ ก็ สรรพคุณของเขานะครับ เปลือกนี่ เอาไป ทุบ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 นะครับ เปลือกเอาไปทุบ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  แช่น้ำอาบนะครับ ก็ แก้ปวดเมื่อยแก้อัมพาตได้ดีนะครับ แล้วก็รักษาริดสีดวงได้ด้วยนะครับ ถ้าไปต้มนะครับ ก็แก้ปวดเมื่อยนะครับ แก้ปวดเมื่อย เป็นยาเข้ากลุ่มยาบำรุงกำลังอยู่นะครับ แก่นหรือเนื้อไม้เนี่ยครับ แก่นหรือเนื้อไม้ก็ นะครับ เอาไปต้มนะครับ แก้ปวดเมื่อย แก้ปวดประจำเดือนของสตรีนะครับ ช่วยขับ ระดูหรือขับเลือดเสียของสตรี ของผู้หญิงนะครับ แล้วก็แก้โรคกระเพาะนะครับ เอาไปต้ม เอาไปเข้ายากลุ่ม ยาโรคกระเพาะ ซึ่งก็จะมีอีก 4-5 ตัวนะครับ แล้วแต่ตำรับนะครับ ก็มีหลายตำรับด้วยนะครับ เข้าหลายตำรับอยู่นะครับแล้ว รากนะครับ รากใช้แก้มะเร็งได้ครับ แก้ไตพิการด้วยนะครับ เปลือกใช้แก้ปวดท้องนะครับ เปลือกนี่ก็คือถากมาเคี้ยวกลืนน้ำเคี้ยวเลยครับเคี้ยวกลืนน้ำลายนะครับช่วยแก้ปวดท้องได้นะครับ เปลือกแดงๆเนี่ยนะครับ แล้วก็ แก่นเนี่ยก็ขับพิษโลหิตได้ครับขับเลือดเสีย เลือดที่เป็นพิษเลือดเสียนะครับ ก็ใช้แก่นต้มนะครับ ตกต้นไม้ควายชน อุบัติเหตุอะไรต่างๆนะครับโดนกระทืบมาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ เอาแก่นไปต้มนะครับ ก็ใบเนี่ยนะครับ ใบนี่ห้ามเลือดได้ แล้วก็เปลือกก็ห้ามเลือดได้ด้วยนะครับ ทุบๆๆโปะแผลสดแผลอะไรเนี่ยนะครับ ก็ สรรพคุณก็ใช้เยอะอยู่นะครับ แต่พูดให้มันเร็วขึ้นเนาะ ก็ระบบนิเวศที่เขาอยู่ก็นี่ครับ ป่าเบญจพรรณนะครับ ต้องอยู่ใกล้ลำน้ำใกล้แหล่งน้ำสักหน่อยนะครับ ที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงป่าตรงนี้เลยป่าตรงนี้เป็นนิดนึงก็จะเป็นแหล่งน้ำนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ลุ่มนะครับ ที่ลุ่มที่ราบลุ่ม ที่ราบหุบเขานะครับ อยู่ในหุบเขาแล้วก็เป็นที่ลุ่มนะครับ พื้นที่ตรงนี้จะไม่สูง สามารถทำนาได้เลยตรงนี้นะครับ แต่ว่ามันอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาตินะครับ ตรงนี้ แล้วก็อุทยานแห่งชาติก็จริงอยู่แต่ชาวบ้านเขาเข้ามาใช้ประโยชน์กันอยู่ เลี้ยงวัวเลี้ยงควายกันนะครับ ก็ ทำให้เห็นนะมีเพื่อนอยู่ต้นตะแบกอยู่ใกล้เนี่ยครับต้นเล็กๆเนี่ยนะครับอันนี้ตะแบกนะครับ แต่เดิมเขาน่าจะต้นใหญ่อยู่หรอกนะ แต่คนจะโดนคมเลื่อยไปก็ต้นใหญ่ก็เลย ล้มหายตายไปเหลือแต่ต้นเล็กอยู่นะครับ ก็ป่าก็ประมาณนี้แหละครับ ก็มี พืชพันธุ์อะไรต่างๆเยอะนะครับ เรายัง ไม่พูดถึงอีกก็ บานตะไทยเยอะมากนะครับ ที่ยังไม่ได้พูดถึง ที่ยังไม่ได้ เรียนรู้กันนะครับ แต่ก็ทยอยเรียนรู้กันไปทีละต้นทีละต้นนี่แหละครับนะ เพราะว่าจะพูดทีเดียวรวมเลยก็คงใช้เวลาเยอะนะครับ ก็ สำหรับ EP นี้ก็คงไม่มีอะไรครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมรับฟัง รายการของลุงหนวดสรรพยามาโดยตลอดนะครับ สำหรับ EP นี้ ก็ขอกล่าวคำว่า ขอบคุณและก็สวัสดีนะครับ